ลำไยมือหนึ่ง ตอนการดูแลลำไยช่วงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตและตัดแต่งหลังเก็บเกี่ยว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การปลูกลำไย เกษตรกรจะต้องดูแลตั้งแต่ก่อนออกดอก ติดผล และใกล้เก็บเกี่ยว ในช่วงก่อนการเก็บเกี่ยวผลผลิต ลำไยก็ต้องการการดูแลนะคะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้โดย หนึ่ง ให้น้ำสม่ำเสมออย่าให้ขาด โดยเฉพาะช่วงไม่มีฝน หรือหากฝนทิ้งช่วง สอง เฝ้าระวังการระบาดของผีเสื้อมวนหวาน ถ้าพบการระบาด ป้องกันกำจัดโดยใช้เหยื่อพิษ สาม เฝ้าระวังการระบาดของเพลี้ยหอย และเพลี้ยแป้ง สี่ เมื่อถึงช่วงของการเก็บเกี่ยว ให้เก็บเกี่ยวผลผลิต โดยดูจากลำไยที่มีผิวเรียบ ผลขนาดใหญ่ และมีข้อควรระวังคือ อย่าหักหรือตัดกิ่งลึกเกิน สามสิบ เซนติเมตร สำหรับการผลิตลำไยในฤดู เพราะจะทำให้ลำไยมีโอกาสออกดอกเว้นปีสูง ห้า นำช่อผลลำไยที่เก็บเกี่ยวเข้าในร่ม เพื่อคัดเกรด และบรรจุตะกร้าเพื่อเตรียมจำหน่ายต่อไป หลังจากที่เกษตรกรชาวสวนลำไย เก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเกษตรกรก็มีสิ่งที่ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ สำหรับต้นลำไย เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่งให้ทรงพุ่มโปร่ง โดยเลือกรูปทรงให้เหมาะสมกับสภาพต้นลำไย และสะดวกต่อการจัดการภายในสวนของตนเอง โดยนำใบลำไยที่ตัดแต่งคลุมโคนต้น อย่าให้หนาเกินไป ส่วนที่เหลือนำไปทำปุ๋ยหมัก เพื่อนำกลับมาใส่เป็นปุ๋ยให้กับลำไยต่อไป ไม่ควรเผาทิ้ง เพราะจะทำให้สูญเสียธาตุอาหารที่ควรได้จากใบลำไยค่ะ หลังจากนั้นทำการเก็บตัวอย่างดิน เพื่อนำไปวิเคราะห์ความสมบูรณ์ของดิน ก่อนปรับปรุงดิน และใส่ปุ๋ยบำรุงต้นลำไยต่อไปค่ะ